สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้านรวมท่านผู้ชมที่อยู่ต่างประเทศนะครับ สวัสดีครับ ปรัชญาชีวิตเลยล่ะ ที่เราต้องดูและเข้าใจนะครับ <coughs> สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ แว่นตาหายใช้แว่นสำรองให้มองไม่ชัดเลยนะครับ อ่านไม่ได้โทษโทษด้วยบางที ธนวัฒน์สวัสดีครับ คุณเอสวัสดีครับ คุณวิเชียวิชาญสวัสดีครับ คุณรัตกรสวัสดีนะครับ เมื่อคืนก็ได้พูดถึงหลวงพ่อเนียมวัดน้อยเนาะโอ้โหเกจิอาจารย์ดังของเมืองสุพรรณบุรี พ่อเนียมวัดน้อยเนี่ยบอกว่าท่านเป็นคนบางปะมาเลยนะคุณพ่อศรีประจันคุณแม่บางปะมา ท่านเกิดที่บางปะมา แล้วก็มาเรียน <coughs> อยู่วัดมหาธาตุนะ ก็ใช้ชีวิตอยู่วัดระฆังใกล้ชิดสมเด็จโตก็คงจะได้รับการถ่ายทอดวิชาอะไรมาพอสมควร อายุได้สี่สิบปีก็กลับบ้านเกิดไปอยู่วัดรอเจริญ อยู่จนกระทั่งได้มาเป็นเจ้าวาดวัดน้อยครับศึกษาวิชากรรมฐานอะไรต่างๆเยอะธุดงค์ไปหลายที่หลายทางเรียกว่าแก่กล้าวิชามากก็แล้วกัน สำเร็จวิชาหุงประหลอดนะครับเขาบอกว่า ต้องใช้ใบอะไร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 แดงไม่รู้เนาะ แล้วก็ประหลอดแล้วก็เอา ชินสีมาโขกมาตำนะครับตากแดดกลางวัน กลางคืนก็บดบดเสร็จก็ตากตากจนแข็งได้ที่มาหล่อหลอมเทลงแม่พิมพ์นะครับเสียงล้นเสียงแหลมก็ได้มาจากพิมพ์ ของตะเคียนงมน้ำอ้อยก็ได้มาจากพิมพ์งมน้ำอ้อยของ พระกรุเมือง กำแพงเพชร พระประธานก็น่าจะได้จากพวกพระราชการเล็กๆอะไรเนาะ แล้วก็ยังมีลูกอมมีตะกรุดมีพระเจ้าห้าพระองค์ก็มีอีกหลายๆอย่างที่ท่านทำนะได้รับค่านิยมค่อนข้างสูงแสนสองแสนสามแสนยันกระทั่งหลักล้าน เป็นเกจิอาจารย์อันดับหนึ่งของเมืองสุพรรณบุรีมรณภาพเนี่ยนะครับตอนพอศสองพัน สี่ร้อยห้าสิบอายุได้แปดสิบปี มรณภาพไม่เหมือนพระองค์อื่นมรณภาพในปางไสยาสน์นะครับนอนเหมือนพระองค์นะครับนอนแล้วก็เอามือ ตาดวางทาบศีรษะไว้ในท่าตะแคง นะครับ แล้วก็ตอนที่มีชีวิตอยู่นี่ถ่ายรูปไม่ติดนะครับจะมาถ่ายได้ก็ตอนมรณภาพ รูปที่ชัดที่สุดคือรูปที่มรณภาพนะครับ <coughs> นอกนั้นไม่มีชัดเลยเบลอหมด นะครับ ดังมากดังจริงๆขนาดรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าว่าหลวงพ่อปานจะมาหาสั่งสำรับกับข้าวไว้สี่ห้าสิบชุดเพื่อรอต้อนรับ เป็นที่อัศจรรย์และแปลกใจของชาวบางปะมาแล้วครับบริเวณใกล้วัดมากว่างงถ้ารู้ได้ยังไง หลวงพ่อปานก็เคยดั้นด้นไปเรียนวิชากับท่านนะครับพ่อปานวัดบางนมโคนะครับที่ทำพระเนื้อดินพิมพ์ชีไก่องค์ละเป็นล้านๆเนี่ยนะครับไปเรียนกับท่าน หลวงพ่อโหนงพอมาดันเนี่ยพระซุ้มกอเนื้อดินก็เป็นล้านแล้วก็ไปเรียนกับท่าน ยังมีอีกหลายรูปหลายคณาจารย์นะครับที่เรียนกับท่านฝึกฝนวิชาจนเรียกว่า มีวัตถุมงคลมูลค่าราคานับล้านบาทแล้วหลายคณาจารย์นะครับ เมืองสุพรรณเนี่ยถ้าเอ่ยถึงหลวงพ่อเนียมแล้วเขายกมือท่วมหัวเลยเขาถือว่าเป็นสุดยอดพระเกจิเมืองเขา ก็จะไม่ให้ดังได้ยังไงนะครับสืบสายวัลคังนะครับ โอ้โหก็ก็ต้องไม่ธรรมดาเลยเนาะ พระหายากแต่ก็ใช่ว่าจะหาไม่ได้ถ้าเจอเจอนะครับเนื้อตะกั่วพิมพ์คล้ายๆ <coughs> ประคงหรือคล้ายๆสิ่งของตะเคียนก็ส่งภาพมาดูกันแท้ก็มาคุยราคากันนะ ก็ถือว่าแพงมากหายากด้วยนะครับ คุณสมชายสวัสดีนะครับคุณสมหวังสวัสดีครับคุณจิตนัยสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับภาวนาทุกค่ำคืนขอให้ท่านเล่นพระแท้ขอให้ท่านเล่นพระเป็นขอให้ท่านแยกแยะเก๊แท้ได้ อัตตาหิอัตโนนาโถนะครับตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน การดูพระการสะสมพระการศึกษาพระได้ความรู้จากตัวเองสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ต่อสู้ได้ แต่ถ้าซื้อตามคำบอกเล่าซื้อตามคำเชื่อไม่โดนเก๊ก็โดนซ่อมไม่โดนซ่อมก็โดนแพงโดนทุกอย่างไม่มีคำว่าไม่โดนถ้าไม่เป็นนะครับ ไม่โดนปัญหาแรกก็คือเก๊ก็ต้องไปโดนในประเภท ซ่อมมาอุดมาหักมาผิดวัดผิดที่ผิดทางมามันจะโดนทุกกระบวนท่าแหละครับเพราะกราบเรียนด้วยความเคารพ คนเล่นพระนักเลงพระนักสะสมพระร้อยละเก้าสิบเก้า ก็เจ้าเล่ห์เพทุบายนะครับเพราะมันแอบแฝงไว้ด้วยผลประโยชน์ เราก็พูดกันตรงๆผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นแต่เราถือเสียว่าตอนนี้เราไม่ใช่พ่อค้าร้อยเปอร์เซ็นต์เราอิงแอบไปทางนักสะสมนะครับแล้วก็ซื้อขายเปลี่ยนมือในการแบ่งปันมันก็จะ ลดน้อยถอยคำว่าเจ้าเล่ห์แสนกลลงไปหน่อยนะครับแต่มันก็ยังมีแอบแฝงเพราะมันติดในกมลสันดานมนุษย์เราเป็นสัตว์ที่มีความเห็นแก่ตัวเป็นที่ตั้ง เมื่อเห็นพระเขาล้านหนึ่งก็ต้องใช้ลูกล่อลูกชนเพื่อให้ซื้อได้เจ็ดแสนแปดแสนให้มันด้อยลงมาเพื่อหวังผลประโยชน์ในส่วนต่างให้มันมีค่าทวีคูณเพิ่มขึ้นไป เพียงแต่ว่าจิตใจเราเนี่ยไม่อำมหิตขนาดว่าพระล้านซื้อแสนนะครับพระล้านเราต้องซื้อถึงแปดเก้าแสนอย่างเงี้ยเอาส่วนต่างเพียงสิบยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันเป็นความพอใจของสองฝั่งก็จริงแต่ในมุมกลับกันของสัจธรรมเราก็เอาเปรียบเขาอยู่ดีนะครับทีนี้มัน ต้องเข้าใจกันไว้นิดหนึ่งว่าหลักการค้ามันมีการลงทุนนะครับมีลูกเสี่ยง มีระบบการขาดทุนเข้ามาเชื่อมโยงมันก็จะต้องมีความ เอ่อเห็นแก่ตัวมีความเป็นที่ตั้งว่า ยังไงเสียเราก็ต้องรอดนะอันนี้มันเป็นสัจธรรม หลายหลายครั้งนะครับที่เจอเพื่อนฝูงเอาเปรียบหลายหลายครั้งที่เจอคนขายเอาเปรียบนะครับแต่เราผ่านชีวิตและผ่านวงจรตรงนี้มาแล้วสี่สิบกว่าปีมันก็รับได้มันก็ทำใจได้นะครับเอาเปรียบเรามากเราก็ห่างเสียไม่โต้ตอบเอาเปรียบเราน้อยพอรับได้ก็เล่นกันไปแต่บอกไว้เลยว่าถ้าคุณไม่มีความรู้ความสามารถดูเองก็ไม่เป็นไม่เข้าใจอะไรต่างๆคิดหวังเอาแต่ชีวิตจิตใจเป็นที่ตั้งกูตังมีกูใจพร้อมกูเชื่อว่าแท้ซื้อไปบรรลัยทั้งชาตินะครับ ที่ทำไรทุกวันไม่ได้ซื้อขายพระที่ทำไรเนี่ยนะครับมอบความรู้ความสุขสนุกสนานพูดคุยให้รู้ประวัติบ้างให้รู้แม่พิมพ์พระบ้างให้รู้ตัวอย่างพระบ้างอย่างนี้เขาเล่นราคานี้อย่างนี้เขาเป็นอย่างนี้อย่างนี้เขาเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นความรู้เป็นอะไรต่างๆที่พอจะเก็บเกี่ยวได้ก็เก็บเกี่ยวกันไป เฮฮาปาร์ตี้โจ๊กมั่งอะไรบ้างก็ขำขันความเป็นความบันเทิงนะครับอิทธิปาฏิหาริย์นั้นก็เป็นเรื่องเชื่อถือแต่บรรพกาลนะครับมันไม่เกิดกับเราก็อย่าไปใส่ใจมันเขาว่าดีเดยังไงก็อย่าไปสนใจสนใจไว้ว่าเออพระอย่างนี้น่าสะสมวันข้างหน้ากูขายได้ คิดซะว่าเป็นทรัพย์สินมรดกตกทอดที่มีมูลค่าเพิ่มคิดอย่างนั้นก็พอแล้วความสุขความสนุกสนานก็จะบังเกิด มีไว้คุยกับเขาว่าเออกูก็มีหลวงพ่อเนียมคุยกับเขาได้กูก็มีวัดระฆังคุยกับเขาได้กูก็มีเหรียญหลวงปู่ทิมพอจะพูดกับเขาได้เมื่อไประยองอะไรแบบเนี้ย นะครับ ดูเพจผมเอาความรู้ไปดูเพจต้อมเอาราคาไปดูเพจพจน์ได้ความรู้ได้ราคาดูเพจโทนได้ความรู้ได้ราคาเขาจะมีพฤติกรรมอย่างไงเราอย่าไปสนใจมันเรื่องบุคคล บางคนออกทรงนักเลงบางคนออกทรงเรียบร้อยบางคนออกทรงครูบาอาจารย์บางคนก็ออกทรงสเปะสปะอะไรก็อย่าไปสนใจเก็บเกี่ยวแต่ความรู้ไปผมเองนั่นครบวงจรนะครับ ความเรียบร้อยก็มีความดีก็ปรากฏนะครับความจังไรก็เหลือล้นนะครับปากกล้า จิตใจห้าวหาญก็มีนะครับในกมลสันดานมันรวมอยู่ในนั้นหมด แยกเอาเลือกเอานะครับสิ่งดีเก็บไว้ประดับบารมีสิ่งดีเก็บไว้เป็นความรู้สิ่งชั่วนะครับก็ได้รู้แต่ไม่ต้องไปทำนะครับคนเรานะครับหลายๆอย่างเรา เอาเยี่ยงได้แต่อย่าเอาอย่างนะครับ อีกามันขี้ขโมยอีกามันทั้งสารพัดกลั่นแกล้งรังแกแต่อีกานั้นมีข้อดีตรงหากินแต่เช้าตีสี่อีกามาแล้วนะครับอีกาขยันหากินนะครับอีกาได้เปรียบสัตว์ทุกชนิด <coughs> กินอิ่มนอนหลับแต่มันขี้ขโมยนะครับเอามาเลี้ยงแต่เล็กนะครับลูกฟักลูกป้อนเผลอไม่ได้เผลอแม่งก็คาบของหนีนะครับเจอสัตว์เล็กสัตว์น้อยมันก็เข้าโจมตีเขานะครับกลั่นแกล้งรังแกเจ้าเล่ห์แสนกล แต่มันเป็นคนขยันมันเป็นสัตว์ที่ขยันหากินแต่เช้านะครับเราก็เอาเยี่ยงมันอย่าไปเอาอยากมันนะครับ หมามีความกตัญญูเป็นที่ตั้งอย่างเงี้ยนะครับ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นรักเจ้านายยิ่งกว่าชีวิตยอมปิดชีวิตตัวเองเพื่อเจ้านายได้เพราะฉะนั้นจงเอาความซื่อสัตย์ของมันเนี่ยเอามาเก็บสะสมไว้แต่อย่าเอาความก้าวร้าวของมันไปไปใช้ หมาเป็นสัตว์ก้าวร้าวนะครับผิดหูผิดตาผิดหน้ามันไม่เคยเจรจาด้วยความหวังดีมันไม่เคยมองเราเป็นมิตรมันเห็นเราเป็นศัตรูถ้าไม่ใช่เจ้าของนะครับเผลอกัดนะครับโจมตีลับหลังอะไรสารพัดนะฮะแต่จำไม่ว่าเลือกใช้เป็นบางสิ่งบางอย่างนะครับ เพื่อนฝูงก็เหมือนกันเราคบค้าสมาคมกับใครนะครับ รักกันชอบกันนะครับหนักนิดเบาหน่อยอภัยกันเอาเปรียบกันบ้างรังแกกันบ้างรับได้รับรับไม่ได้เลิกกูในชีวิตเกิดมาไม่ใช่มีเพื่อนอย่างมึงคนเดียวนะสังคมเนี่ยอยู่กันด้วยความ <coughs> ถ้อยทีถ้อยอาศัยเพราะฉะนั้นเรามีเพื่อนหมื่นคนถ้าจะเสียเพื่อนชั่วๆไปสักสามคนสี่คนก็เสียแม่งไปเถอะนะครับวันข้างหน้าหาสะสมใหม่นะครับ ดูรายการผมเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นปรัชญานะครับเพราะชีวิตมันประสบการณ์มามาก พระถ้ามีอะไรก็จะชี้นำไม่รู้อะไรก็ถามได้ได้กระทั่งเราคงราคาถามมาได้หมดไม่ต้องกลัวไม่มีปิดบังครับอันไหนเล่นล้านอันไหนเล่นร้อยไหนเล่นแสนไหนเล่นหมื่นคุณต้องรู้นะครับ รู้แล้วไม่มีที่ขายมาที่นี่นะครับจะซื้อให้ดูนะครับวันนี้นัดไว้ประมาณเที่ยงนะครับจะมีเหรียญทองคำ พญาพิชัยดาบหักนะครับมาจากเหนือนะครับมาจากเชียงใหม่กับเจ้านะครับเดี๋ยวลองดูนะครับ ถ้า <coughs> เป็นไปตามข้อตกลงจะไลฟ์สดโชว์เลยนะครับอันนี้เจ้าของเขาอนุญาตนะครับ คุณรักสัตหีบสวัสดีครับ บางทีเนี่ยผมซื้อพระเดือนหนึ่งเป็นสิบล้านนะครับแต่ผมโชว์ไม่ได้เพราะเจ้าของขอไว้ <coughs> บางทีพระเขา ช่อฉนกลลวงกันมาประเภทปู่ย่าตาทวดให้เขาเป็นสมบัติพ่อแม่เขาเขาจะขายทั้งทีบางทีพี่น้องจะมีปัญหากันนะครับในเรื่องของส่วนแบ่งส่วนต่าง บางทีเขาจะถือลิขสิทธิ์เป็นของเขาเองเขาก็ไม่อยากให้พ่อแม่พี่น้องรับรู้เดี๋ยวก็จะมายื้อมายุดฉุดกระชากเขาอีกนะครับอันนี้เราก็ต้องปิดเป็นความลับนะครับเพราะฉะนั้นบางทีมันก็เปิดเผยไม่ได้เมื่อเปิดเผยไปไม่ได้ มันก็มีชนกลุ่มหนึ่งซึ่งพวกนี้จะเป็นผู้ผิดหวังผิดหวังในเมื่อพระตัวเองไม่แท้เวลาให้เซียนดูให้ใครดูก็เก๊เก๊เก๊เอาอาจารย์รักษ์เป็นที่พึ่งสุดท้ายส่งมาก็เก๊เอามาให้ดูก็เก๊ไม่ได้ตังค์มันก็เกิดความ รังเกียจรังงอนว่าแม่งขี้โม้นะครับจริงๆแล้วซื้อก็อยากโชว์นะครับโชว์ให้รู้ว่าเออนี่กูซื้อมาอย่างนี้เวลาลูกค้าจะซื้อต่อสมมติผมซื้อมาแปดแสนผมบอกลูกค้าไปแปดแสนห้าหรือเก้าแสนให้ลูกค้าพิจารณาว่าส่วนต่างตรงนี้ลูกค้ารับได้ไหมรับได้ลูกค้ารับไปนะไม่ใช่ว่าพอเราบอกว่าซื้อมาแปดแสนลูกค้าแม่งคิดว่าซื้อมาแสนแปดมันก็จะเป็นการว่ามึงอะบวกกูเยอะมึงอะรังแกกูจังอะไรอย่างเงี้ยนะครับบางทีผมอยากจะบอกให้รับรู้หมดแหละเพราะอะไร เพราะผมชอบค้าขายแบบแค่ส่วนต่างผมพอใจวันหนึ่งผมไม่ได้ซื้อพระองค์เดียวนะครับ ผมซื้อพระเนี่ยนะครับวันวันหนึ่งโอ้โหไม่อยากจะพูดเลยนะครับ เนี่ยคุณดูเอาแล้วกันนะ เป็นกระมังไหมนี่ยัดเข้าไปจะเต็มลิ้นชักแล้วนะครับซื้อซื้อซื้อยังไม่ได้ขายเพราะว่าร้านยังไม่ได้เปิดนะครับ ร้านยังไม่ได้เปิดแต่วันนี้เขาว่าจะเปิดแต่ถึงจะเปิดก็ยังไม่ไปนะครับเพราะเปิดใหม่ๆเนี่ยเราไม่รู้ว่าเชื้อโรคหมักหมมอะไรมันมีบ้างคนเดินย่ำเดินเหยียบอะไรกันบ้าง ยังไงให้มันโล่งๆสักห้าวันสิบวันแล้วค่อยเข้านะครับ ผมซื้อทุกวันนะครับซื้อเป็นกองซื้อเป็นกระมังซื้อทาง หน้าอพาร์ตเมนต์ซื้อตามโทรศัพท์ซื้อทางเขาส่งมาทางไปรษณีย์เนี่ยนะครับเป็นกอบเป็นกำเห็นไหม เยอะแยะ ซื้อตั้งแต่สามร้อยห้าร้อยห้าหมื่นเจ็ดหมื่นแปดแสนสามล้านห้าล้านซื้อหมดแล้วครับถ้าซื้อแล้วขายได้เพราะพระแท้เนี่ยมันซื้อแล้วมันขายได้นะครับ เนี่ยเหรียญอย่างนี้ก็ยังซื้อเห็นไหมคุกเข่าเนี่ยพันกว่าบาทสองพันนะครับ เหรียญมังกรเนี่ยช้ำๆศึกๆหลวงพ่อเยผมซื้อไม่นับสภาพอยู่แล้วเนี่ยเห็นไหมมาเถอะ นะครับ หลวงพ่อแดงอย่างนี้นะครับไม่สวยไม่สวยก็ซื้อนะครับซื้อ เนี่ยนั่งตั่งเมื่อคืนนี้ก็ซื้อเข้ามาเนี่ยรวมกวนมานั่งตั่งนะ แล้วก็ยังมี อะไรอะ เขาเรียกลืมชื่อไปแล้วเนี่ย ผมหมุน พระเอียนี่มาเป็นถุงนะ แช่ม วัดตะกล้องสองหูนี่ กิ๊บกิ๊บนะครับกิ๊บกิ๊บ นี่ลงบททวดวัดช่างไอ้อันนี้ออกวัดประโคเหลานี่แค่ดูง่ายนะครับ ซื้อไม่ได้ซื้ออุ้ยไอ้พุทธคุณซื้อไม่ได้ซื้อองค์เดียวซื้อทีนี่สององค์แล้วนะครับ สามองค์เลย มา ขอให้มีขอให้มาขอให้ขายขอให้สวยเพียงเพียงเพียง ยี่สิบห้าศตวรรษเนี่ยองค์ละสามร้อยยังซื้อเห็นไหมอ่า นะครับ รักแล้วรักแล้วต้องซื้อนะครับ ซื้อหมดแล้วครับนี่เหรียญหลวงเยหลงยาอะไรพันกว่าบาทนะครับ เชียร่าอินโดจีนอ่าซื้อนะครับ ซื้อเพราะอะไรเพราะตลาดรองรับนะครับ ไม่ใช่มหาเศรษฐีซื้อแล้วขายได้ เขมรอุปคุตอันนี้เขาว่าโชคลาภดีต้องซื้ออ่า โอ้เยอะโชว์วันนี้ก็ไม่หมดลิ้นชักนี่เต็มหมดละนะครับ ตั้งแต่ห้างปิดนี่ผมซื้อพระมันล้นลิ้นชักแล้วนะครับ ตราบใดที่เงินยังไม่หมดก็ยังสู้ต่อไปหลวงพ่อเนียมวัดน้อยเสือหลวงพ่อวงอ่า เมกสิทธิ์วัดอนงมาขนมาเสือตั้งใจจะซื้อสักร้อยตัวเมกสิทธิ์ตั้งใจซื้อร้อยองค์เอามานะครับซื้อทุกสภาพซื้อทุกราคาซื้อทุกอย่างนี่ อย่างนี้ยังซื้อเนี่ยเมกสิทธิ์เนี่ยนะเป็นแท่งเป็นท่อนเนี่ยซื้อนะครับมา ไม่กลัวหรอกมาเหอะ ขอให้ดูแท้มาซื้อหมด หลวงพ่อบอกกูเก่งมึงซื้อไปเถอะเดี๋ยวมึงรวยเออ นะ ซื้อหมดซื้อหมดนะครับผู้ช่างซื้อ เกิดมาในดงพ่อค้าแม่ค้าโตมากับการค้าขายเพราะฉะนั้นซื้อ ซื้อสามขายห้าซื้อห้าขายเจ็ดซื้อสิบเอ็ดขายสิบสามไม่ต้องไปกลัวซื้อไปลูกแม่บอกซื้อไปซื้อไปลูกซื้อไป สมัยเด็กๆก็ต่อว่าแม่โอ้ยหอมกระเทียมมาล้นบ้านแล้วแม่จะสั่งไม่ทำไม ลงมาล้นแล้วล้นอีกล้นมาจนนอกบ้าน ไอ้ที่ด่าแม่ว่าแม่ไม่ใช่อะไรหรอกกูนั่งแกะหอมแกะกระเทียมมัดจุกมัดโป๊ะนี่กูเหนื่อย แม่แต่ลูกค้ามาทีอันนี้สิบโลอันนี้ยี่สิบโลอันนี้ร้อยเข่งอันนี้สองร้อยมัดอ้าวไอ้รักใส่รถไปส่งอ่า กูถึงรู้ไงแม่งถ้ามีถ้ามีสินค้าอยู่ในบ้านเวลาลูกค้ามาสิบคนกูปะทะได้แต่วันใดถ้าแม่งกูเหลือสามเข่งก็สั่งคนละสิบเข่งก็ขอโทษนะครับมองมองดูเงินว่ากูจะไม่ได้แล้ว ถึงได้รับรู้ไงตอนนี้ก็เลยตะกะซื้อนะครับใครโทรมาพระแดงคุกเข่ามีไหมมีทีแรกดูจริงไหมมีพระแช่มมีไหมมี อ่ามึงเสร็จกูนี่มันเป็นอย่างนั้นเลยต้องซื้อทุกอย่างซื้อทุกวันนะ ไอ้ที่ได้ตามคิดก็ happy ไอ้ที่ไม่ได้ตามคิดก็หลวงพ่อ แม่ดูหนังแล้วคิดถึง อยู่กะกง <laughs> บางองค์อยู่จนพูดได้นะเนี่ยอยู่มาแปดเก้าปีแล้วเฮ้ยทำไมไม่ไปวะเนี่ยนอกจากไม่ไปยังไม่มีใครถามอีกมันยังไงวะเนี่ยตกลงกูเล่นคนเดียวจริงเปล่าวะ <laughs> นะครับแฝนเป็นพวงมังงุ่นเลยไหมเนี่ย <laughs> ไอ้ประเภทขายไม่ได้ไงเขาให้มาบ้างนะซื้อแล้วขายไม่ออกมั่งอยู่ครบ <laughs> ตัวบรรจงเต็มบรรทัด มีอย่างนี้ก็เอานะอ่า ยาหม่องตาเสือเชื่อถือได้แต่เปิดมาไม่ใช่ยาหม่องนะเป็นขี้ผึ้งหลวงพ่อนะครับอันนี้คือเป็นรุ่นที่ผมเนี่ยเป็นคนตักใส่กับมือเนี่ยถึงได้รู้ว่าอ๋อยาหม่องตาเสือมันเป็นแบบนี้เองมันเป็นลูกเสือเพ่นอย่างนี้นะ เนี่ย ข้างในก็เป็นขี้ผึ้งตักไปเป็นพันๆตลับแต่ไม่รู้ไปทางเหนือมาทางใต้ นะครับ ขี้ผึ้งหลวงพ่อนะครับ <coughs> พูดคุยกันนะครับ happy สนุกสนานบอกแล้วขอให้มีขอให้มาขอให้แท้ขอให้ขายขอให้สวยเพียงนะครับเป่ามนต์ขลังไปก่อนวันนี้เที่ยงเจอกันพญาพิชัยดาบหักพระเรียกพระบอกซื้อวันแรกอันสองมาอันสามโผล่มาเถอะครับเขาสร้างร้อยกว่าเหรียญจะไปกลัวที่ไหนล่ะซื้อได้ทั้งหมดก็ร้อยกว่าล้านไม่กลัวมาเหอะนะครับยังกู้ก็ได้ไม่กลัวนะ <coughs> เสือ อะไรเนี่ย เสือยิ้มยากเอออย่าก็ยิ้มยากอย่าไปยิ้มมันเออ นะครับ มันจะเป็นเบาหวานนะบอกว่าเป็นไอ้นู่นเป็นไอ้นี่หายช้าแล้วเกินเฮ้ย ตกสะเก็ดแต่ไม่ยอมหลุดยังไงวะเนี่ยอาการแรกเริ่มเปล่า เอาเบาหวานมาอีกทีมึงได้ที่เลยดันหวานใจเลยมึงเว้ยฮะ หัวใจนะความดัน เออเบาหวานมาก็ดันหวานใจ <laughs> มังกรพัฒทินสวัสดีครับคุณอีสนะครับสวัสดีครับอาจารย์เฮงๆนะครับเช่นกันครับ คุณอริทัศน์นะครับสวัสดีครับ คุณอะไรเนี่ยพรนิมิตสวัสดีครับ แหมแว่นตามันไม่รับกับ สายตาเลยเฮ้ย เออ ลืมจัง อ้าวเหรียญสิบเนี่ยว่าปะโถคิดว่าหลวงพ่อเห็นไปอยู่มุมลึกๆบางทีซื้อๆวางในลิ้นชักนะครับดึงเข้าดึงออกหลวงพ่อหลบครับหลบ หลบไปอยู่ในสุดเลยทำให้เราหาท่านไม่เจอ วันดีคืนดี ทักลิ้นชักมา นำหน้าออกมาเลยเสร็จกูเข้าสู่ตลาดกลางขายซะ <laughs> โอ้ท่านไม่อยากไปท่านซ่อนไหนเออลึกเข้าไปจะลืมนี่ลืมไปหลายชิ้นแล้วเนี่ย ลืมไปเยอะเลยเนี่ยเป็นสิบสิบชิ้นเลยไม่รู้ซื้ออะไรมามั่ง หายโตหายโต หายโตบ่เจอซ้ำ อยู่ให้ทนเด้ออยู่ให้นานเด้อหลวงพ่อ อ่ะ คุณอะไรเนี่ย คุณมังกรสันติธรรมนนท์โอ้โหพระเยอะคนนี้อาจารย์ครับปิดตามเมกสิทธิ์ช่วงนี้ประมาณเท่าไหร่ครับไล่ไปเลยครับตั้งแต่สี่แสนห้าแสนหกแสนเจ็ดแสนถึงแปดแสนถ้าสวยจริงๆคำว่าสวยจริงๆหมายถึงเด้งนะเอ่อสะดือเด้งเข่าเด้งนะครับ ถ้าเป็นพิมพ์แต่งก็ตอนนี้สวยๆน่าจะทะลุล้านนะครับ เพราะว่า <coughs> หลังจากท่านนายกสมาคมได้โยกเอาท้ายย่านออกนะครับเอาปิดตาว่านงเขาเป็นหนึ่งในเบญจของชุด เอ่อเนื้อโลหะปิดตาเนื้อโลหะหนึ่งในเบญจนะครับวัดหนังวัดทองเอ่อวัดห้วย พะเนียงแตกแล้วก็มาเป็นเนี่ย มาเป็นวัดอนงตอนนี้ราคาปี๊ดไปเลยนะครับ ว่าอนงก็ถือว่า ค้ำดวงแก้ดวงตกนะครับแล้วก็เมฆสิทธิ์มีฤทธิ์ในตัวออกเขียวคล้ายปีกแมลงทับถ้าผ่านการใช้แบบรุนแรงจะออกคล้ำดำคล้ายเมฆพัดนะครับแต่ขัดขาวกับเขียวนะครับ เป็นพระที่มหัศจรรย์แปลกมากแล้วก็เชื่อถือกันว่าเป็นพระค้ำดวงเฉกเช่นเดียวกับราหูนะครับราหูกลาของหลวงพ่อน้อยนั้นถือว่าสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาค้ำดวงนะครับถ้าแฝงคู่กันเนี่ยบุคคลคนนั้นจะเป็นคนที่ดวงจะไม่อับปางดวงจะไม่ล่มจมดวงจะไม่ พูดง่ายๆว่าดวงจะไม่ตกอ่ะจะมีโชคจะมีลาภจะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตตลอดนะครับ ผมเองนั้นไม่เป็นเลยเรื่องกะลาแต่ผมเก่งเมฆสิทธิ์เพราะฉะนั้นผมจะดั้นด้นหาแต่เมฆสิทธิ์ แล้วเพราะความที่เมฆสิทธิ์มีฤทธิ์ในตัวชีวิตผมประสบความสำเร็จหลายเรื่องครับเรื่องบางเรื่องไม่ควรจะได้ก็ได้เรื่องบางเรื่องไม่ควรจะเห็นก็เห็นหลายหลายสิ่งหลายอย่างทั้งได้ทั้งรู้ทั้งเห็นทั้งผ่านเนี่ย งอกเงยไปด้วยทรัพย์สมบัตินะครับต้องถือว่าสุดยอดแล้วถึงประกาศซื้อตั้งหน้ารับไม่กลัวนะครับ <coughs> จะถูกจะแพงนะครับขอให้แท้ไว้ก่อนนะครับแพงนิดแพงหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับตามกำลังเรานะครับตอนนี้ก็หาเสือเข้ามาเป็นมหาอำนาจของหลวงพ่อวงนะครับเสือโรงพยาบาลหาไม่ได้ก็หาเสือพระวง แล้วรุ่นอื่นก็เล่นไปเป็นเป็นแต่รุ่นหกอ้าวซื้อสิครับตอนนี้ก็กดเข้าไปสักยี่สิบตัวแล้วนะครับสองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นยังรับซื้ออยู่นะครับมาขอให้แท้ขอให้สวยขอให้แดงๆเลยนะสี่หมื่นมา ถ้าดำๆมอมแมมสองหมื่นมาซื้อนะครับไม่อั้นนะ no limit นะครับมาร้อยตัวซื้อร้อยตัวมาพันตัวซื้อพันตัวซื้อตามกำลังทรัพย์นะครับหมดเงินแล้วว่ากันใหม่นะครับ แต่ตั้งแต่ซื้อแม่กสิทธิ์กับซื้อเสือมาตังยังไม่ยุบเพิ่มอยู่เรื่อยก็แสดงว่าต้องซื้อต่อไปนะครับตอนนี้จะเลื่อยไปหาหลวงพ่อเนียมนะแต่หลวงพ่อเนียมต้องทำใจอาจจะสามปีองค์อะไรแบบเนี้ยไม่เหมือนเมฆสิทธิ์กับเสือเสือเนี่ยอาจจะมาอาทิตย์ละองค์สององค์ได้เมฆสิทธิ์อาจจะมาสามเดือนองค์สองเดือนองค์สี่เดือนองค์แต่ถ้าพ่อเนียมน่าจะเป็นสองปีองค์สามปีองค์อะไรแบบนี้นะครับก็ว่ากันไปครับตามความ สภาพคล่องของการตลาดนะครับเดี๋ยวตลาดเปิดก็อาจจะมีหลากหลายวนเวียนเข้ามา ขายบางสิ่งบางอย่างออกไปแล้วก็ไปต่อสู้อย่างเงี้ยขายพระหลักล้านไปซื้อพระหลักหมื่นมาเก็บก็ไม่ต้องกลัวครับเก็บวันนี้หวังเป็นพระหลักล้านในวันหน้านะครับเสือหลวงพ่อวงประกาศไว้เลยว่ารับรองได้ไม่เกินสองปีต้องตัวละแสนนะครับแน่นอนต้องตัวละแสนล้านเปอร์เซ็นต์ยังไงก็เป็นแสน ถ้าไม่เป็นแสนเดี๋ยวจะซื้อเป็นแสนให้ดูเพราะตอนนี้กำลังไล่ซื้ออยู่นะครับ อย่างเมกสิทธิ์นะครับบอกใช่ไหมปีกว่าๆมาเนี่ยจากสี่ห้าแสนกดมาถึงหนึ่งล้านล้านกว่าไปแล้วนะครับแล้วพวกนี้เวลามันติดชาร์จแล้วมันไปเร็ว <coughs> นะครับเงินล้านมันหายากล้านแรกถ้ามีล้านแรกแล้วล้านต่อไปมันจะง่ายพระองค์แรกถ้าขึ้นถึงหนึ่งล้านล้านต่อไปมาเรื่องเล็กนะครับยิ่งแพงมากเศรษฐียิ่งลงมาเล่นต่างคนต่างแย่งกันซื้อราคามันจะหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงแบบดูเดือดเลือดพล่านนะครับมีขอยมามีขอยบอกมีขอยแท้แล้วเราคุยกันนะครับ คุณประเสริฐคล้ายสุวรรณสวัสดีนะครับ ซื้อไปนะครับพระแท้อย่าซื้อพระเก๊อย่างเดียวนะครับชีวิตมอดไหม้นะครับ ไร้ซึ่งประสิทธิภาพไร้ซึ่งคุณสมบัติไร้ซึ่งความใดๆทั้งสิ้นนะครับ มันจบจบจบนะครับมันจบแบบไร้ราคาจบแบบไร้เหตุผลนะครับ เล่นพระต้องเล่นพระแท้เล่นพระต้องเล่นพระสวยแท้ด้วยสวยด้วยไม่ต้องกลัวนะครับ ซื้อง่ายขายคล่องนะครับ แพงมากนะครับพระแพงอยู่ที่พระสวยดูสภาพแล้วคุยราคานะครับ ขอให้มีขอให้มานะครับ ไปที่ไหนไม่สมหวังไปที่ไหนไม่ชอบใจไปที่ไหนอึดอัดขัดใจมาที่นี่ยี่สิบสามแยกหกนะครับเหนือดวงอพาร์ตเมนต์ตรงข้ามศาลเจ้าจีนทางเข้าวัดบัวขวัญนะครับลงทางด่วนเข้าซอยแรก ซอยลงจำนำอ่านะครับวันนี้จ้างเขานั่งเครื่องบินมาเลยค่าเครื่องบินไปกลับออกให้เอาเหรียญมาดูแท้ซื้อเดี๋ยวจะซื้อโชว์ในรายการเลยนะครับ เพราะพี่เขาบอกว่าอนุญาตนะครับมาเจอกัน คุณบีแอร์นะครับเย็นจบแล้วเลยเนี่ย เย็นจนแข็งหรอ คุณกิติชัยนะครับสวัสดีครับ โหขอบพระคุณทั้งสองร้อยสี่สิบห้าท่านเลยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับไว้ใจไม่ได้โควิดเนี่ยนะครับโควิดก็มีฤทธิ์ในตัวเหมือนกันนะครับใส่แมสนะครับล้างมือด้วยเจลนะครับกินร้อนช้อนกลางนั่งห่างเว้นระยะนะครับพบปะผู้คนน้อยลงนะครับอย่าสังสรรค์อย่ารวมหัวอย่ามั่วซั่วนะครับเกิดแล้วรักษายากนะครับรักษาไม่ได้รักษาไม่ทันตายสถานเดียวตายแล้วมันตายแบบไร้ค่าตายแล้วมันตายแบบไม่มีเกียรตินะครับตายแล้วมันเป็นที่รังเกียจของสังคมบางวัดก็ไม่อยากรับเผาไปเผาแล้วก็จะเรียก ญาติโยมโหติกามาที่เก้งมานั่งฟังพระสวดพระธรรมก็ไม่ได้นะครับเป็นอะไรที่โอ้ยบอบช้ำระกำหมองแม่งพอๆกับโรคเอดส์เลย เอดส์นี่ห่อถุงดำแล้วเข้าเตาเผานะครับโควิดก็น่าจะเป็นแบบนั้นด้วยเพราะฉะนั้นอย่าไปเป็นเลยผมยังส่งแรงใจให้ท่านผู้ว่าสมุทรสาครทุกวันนะครับขอให้ท่านหายดีกลับมามีสุขภาพที่แข็งแรงโอ้โหท่าน ข่าวว่าเจาะคอแล้วด้วยนะครับทำนู่นทำนี่แล้ว แม่ เป็นอะไรที่แบบ เราไม่ใช่ลูกไม่ใช่ญาตินะครับแต่ว่ามันเป็นเพื่อนร่วมโลกมันก็อดคิดถึงอดสงสารอดเป็นห่วงเวทนาไม่ได้แล้วคนที่ใกล้ชิดล่ะลูกเมียเขาอะลูกหลานเขาล่ะนะครับ มันเป็นเรื่องเศร้านะครับพยายามป้องกันได้ก็ป้องกันนะครับอย่าไป คิดอะไรเยอะใส่แมสไว้นะครับอย่างน้อยกันได้ส่วนหนึ่ง ไม่มั่วซั่วตัวเหลงมันก็ไม่น่าจะใครเจอใครครับไม่น่าจะมึงมาติดกูกูไปติดมึงอะไรแบบเนี้ยนะ มันกระจายกันเรื่อยอย่างเมื่อวานเปิดผัวมาแม่งเก้าร้อยคนโอ้ย หวังว่า ไม่ใช่พวกเราไม่ใช่เพื่อนเราไม่ใช่ใครๆของเราที่จะมานัวเนียถึงเรานะครับไม่ใช่ญาติไม่ใช่คนสนิทมิตรสหาย พอเกิดแล้วคนใกล้ตัวแล้วมันใจหายนะครับมันหวาดเสียว <laughs> เออ คุณศักดิ์คำพรสวัสดีครับเรียบร้อยชิวๆสวัสดีครับคุณประกิตนพคุณสวัสดีครับ โอ้พี่ตู่นี่ขอบคุณมากครับทุกไลฟ์นะครับต้องมีพี่ตู่มาช่วยแจมนะครับ บอกไลน์บอกเบอร์ติดต่อบอกสถานที่นะครับช่วยตอบปัญหาด้วยบางครั้งบางโอกาสก็กราบขอบคุณครับ คนคิดดีทำดีมันก็ทำแต่เรื่องดีๆนะไอ้คนคิดชั่วทำชั่วแม่งก็คิดแต่เรื่องชั่วๆไม่รู้มันไปหาที่ไหนมาคิดไอ้ห่า กูก็โดนหลอกตั้งแต่เด็กจนแก่ก็ยังโดนอยู่เรื่อยเว้ยไอ้เหี้ยมันไหลบทนะกันวะไงนะมันก็เป็นแบบนี้แหละ คุณชรินทร์สวัสดีครับขอโทษนะครับบางทีมันอ่านไม่ถนัดแว่นตามันมันไม่ใช่ไซส์ที่เราต้องใช้พอดีนะมันหาย เรื่องหายนี่หายดีจังเลยแว่นตาเนี่ยแม่ แกละแกถึงไหนวะ อ่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับขอให้มีความสุขมากๆขอประสบความสำเร็จวันนี้เดี๋ยวผมต้องไปไล่ที่อพาร์ตเมนต์ตอนเราซื้อพระเนาะมาดูกันนะครับอ่ะโอเคนะครับวันนี้ขอให้มีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ